สวัสดีครับ ผมตั้มวราวุธเดอะสตาร์คนที่ เก้า ของเมืองไทยครับ และนี่ครับผมอยู่ที่ GO WHOLESALE สาขาที่ เก้า ของประเทศไทยครับผม ผมอยู่ที่ GO WHOLESALE สาขาเมืองภูเก็ตครับ ไม่อยากจะอวดนะ ผมไปตั้งแต่สาขาแรกครับ GO WHOLESALE สาขาศรีนครินทร์ตอนนั้นผมไปว่ายิ่งใหญ่แล้วนะฮะ วันนี้ GO WHOLESALE เติบโตไวมากๆ วันนี้เขาก็พัฒนาสามารถจัดโซนให้ลูกค้าช้อปปิ้งกันอย่างสะดวกสบาย และมีของดีๆ มากมาย เขาอย่างเป็นผู้ให้ให้ยังไงรู้ไหม ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้สามารถประกอบกิจการได้สะดวกสบายเหมือนหยิบยื่นอาชีพให้อย่างดีเลย เหมือนกับข้างหลังผมตรงนี้ฮะ Beverage Solution ทุกเครื่องดื่มมีคำตอบที่นี่ เขาจะแนะนำไอเดียเด็ด แนะแนวเมนูขายดีเมนูยอดฮิตไม่เสียตังค์สักบาทเดียว และคุณก็ซื้ออุปกรณ์ไปประกอบกิจการ ง่ายมากๆ ครบจบในที่เดียวเลย ถัดไปทางด้านนู้นฮะเบเกอรี่เข้าใจกลิ่นเนยก็กลิ่นแบบหอมเตาอบอ่ะเขาอบใหม่ทุกวันนะครับ ตรงนี้เป็นโซนผลไม้เขาคัดสรรมาแล้ว คือส่งมาจากสวนสดใหม่ทุกวันและเป็นผลไม้ทั้งนำเข้ามาจากต่างประเทศ และก็เป็นผลไม้ไทยจากในประเทศ มีหลากหลายมากๆให้คุณได้เลือกกัน และนอกจากนั้นครับยังมีพืชผักนานาชาติอีกเยอะแยะมากมายสดใหม่ทุกวันด้วยทั้งตู้แช่ ตู้แช่ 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 ไฮไลท์ของที่นี่โซนแช่แข็งของเขานะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ผมว่าแทบจะเป็นที่เดียวที่มีชีสนำเข้าจากต่างประเทศ บางยี่ห้อไม่เคยเจอ เคยเจอที่แรก ๆ เลยที่มีชีสหลากหลายยี่ห้อแบบนี้อยู่ตรงนี้ผมจะพาคุณไปลุยทะเล นี่ครับผม นี่เป็นอาหารทะเลมีทั้งนำเข้าและก็มีทั้งในประเทศ เรารับซื้อจากชาวประมง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เราได้อุดหนุนชาวประมงของเราอะวันนี้ เดินแล้วมีความสุขอะเคยเป็นปะมาในโซนของ Beef Lover ใครสายเนื้อเรามีทั้งเนื้อนำเข้าและเนื้อของคนไทย และ GO WHOLESALE เนี่ยเขาอุดหนุนเนื้อของคนไทย ผมบอกเลยนะ เนื้อของคนไทยตอนนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ และไดเอทในตู้นั้นคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะกี่เดือนกี่อะไรคุณมาเลือกได้เลย เขามีบริการตัดแต่งเนื้อของคุณ ที่นี่เขามีบริการให้เรียบร้อยทั้งหมด Cheese Lover love สิ่งนี้ oh my god นี่รวมหลากหลายยี่ห้อไว้เลย คลังเครื่องดื่มต่างๆ ตรงนี้มีหมดครบทุกยี่ห้อเป็นลานกว้างนี่นึกว่าโกดัง ส่วนของอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีทุกยี่ห้อ ข้าวสารก็มีทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยทั้งโอ้โห และเครื่องปรุงเครื่องปรุงต่างๆ ครบจบคุณจะเปิดร้านอาหารกิจการต่างๆ เขามีครบ บางท่านนะไม่สะดวกมาซื้อที่ GO WHOLESALE โหลดแอปพลิเคชัน GO WHOLESALE เอาไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกซื้อของในนั้น เรามีบริการส่งถึงบ้านเลยครับผม และตอนนี้โปรโมชั่นดีมาก ไม่ใช่มีโปรโมชั่นที่ดีเฉพาะสาขาเมืองภูเก็ต โปรโมชั่นที่ดีมีที่สาขาราไวย์เป็นโปรโมชั่นเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากให้คุณลูกค้าพลาดจริง ๆ นะ ใครยิ่งเป็นสมาชิก The One Card นะ เวลาคุณจ่ายตังค์นะ คุณได้สะสมแต้มด้วย จ่ายตังค์จ่ายได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเงินสดบัตรเครดิต สแกน คิว อาร์ Code ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วมาเป็นลูกค้าของ GO WHOLESALE คุณสบายใจได้เลยนะครับ ผมยังไงยินดีต้อนรับเสมอนะครับ คุณลูกค้า GO WHOLESALE ทุกคนครับ